เรื่องจริงผ่านจอ
ไอตัวที่
ทุกๆวันเวลาพลบค่ำ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณตำบลบางกระบือเราจะพบกับชายวัย 59 ปีคนหนึ่งที่มีอาชีพหาปลาอยู่บริเวณนั้น ถ้าไม่เข้าไปใกล้ๆหรือรู้จักกันมาก่อนจะไม่ทราบเลยว่า
ตอนที่มือเราไปล้วง
เขาตาบอดสนิททั้งสองข้าง
ก็เอาแหเนี่ยอุดไว้
การหาเลี้ยงตัวด้วยการออกหาปลามาขายนั้นเป็นอาชีพของคนตาบอดที่เราไม่ค่อยคุ้นมากนักหลายคนสงสัยว่าตาบอดแบบนี้จะจับปลาได้อย่างไร
ตาบอดมานานยังครับเนี่ย
20 กว่าปีแล้วครับ
ทั้งสองข้างเลยใช่ไหมครับมองไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ
ครับ กลางวันนี่แค่นี้ตอนนี้ไม่เห็นหรอกได้ยินแต่เสียง
ตาเสียเพราะอะไรครับ
<laughs> งูมันกัด
เอ้ย
แต่นี่ใจว่างูกัดนะแต่บางคนเขาว่ากรรมพันธุ์พูดกันเรื่องจริงๆเลย
อืม
แต่ทีนี้ชุดนี้มันก็มีตาเสียกันหลายคน ตามเฉพาะท้องที่พี่น้องกันนะแต่ตอนนี้ตายไปหมดแล้ว
แล้วตอนหาปลาล่ะครับ
ตอนหาปลาหาคนเดียว
แล้วจะรู้ไงว่ามีปลาขึ้นไหมไม่ขึ้นยังไง
ต้องดำลงไปก่อนครับ ต้องดำไปลงไปฟังมันก่อนนะแล้วไปคำรูมันก่อนหรือว่าไปทำคำรังมันก่อนอะไรเงี้ยมันจะอยู่ปลาอะไรจะอยู่ยังไงจะอยู่ตรงไหน ปลาเนี่ยมันจะมีเกล็ดมีลักษณะไม่เหมือนกัน แล้วมันร้องก็ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ครับ ร้องก็ไม่เหมือนกัน
ฟังเสียงปลาร้องก็ออกว่าเป็นปลาอะไร
ครับ ครับว่ามันจะอยู่ตรงไหน
อืม
<laughs> ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะจับไปดู
ทุกๆวันลุงทวนจะออกหาปลาตอนประมาณ 5 โมงเย็น โดยมีลูกชายคอยดูแลเรื่องอาหารกับอุปกรณ์หาปลาให้ เทคนิคพิเศษที่คนตาดีอย่างเราไม่อาจทำได้นั่นก็คือ การฟังเสียงปลา เพื่อหาแหล่งที่อยู่ของปลาซึ่งใช้หลักการเดียวกับการออกหาปลาทะเลของคนที่มีอาชีพชื่อว่าดูหลำหรือคนฟังเสียงปลาซึ่งปัจจุบันคนที่ทำอาชีพนี้อยู่ในประเทศไทยมีไม่กี่คนแล้วครับ แต่คนที่ฟังเสียงปลานั้น ยังไม่มีปรากฏว่ามีใครตาบอด จึงนับว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับความสามารถของลุงทวนคนตาบอดผู้นี้ เมื่อดำลงไปใต้น้ำและฟังเสียงชนิดของปลาที่ต้องการแล้วลุงทวนจะเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับปลาชนิดนั้นและปฏิบัติการจับปลาขึ้นมาทันที แต่หากพบรังหรือรูของปลา คุณลุงจะไม่รอช้า เขาจะใช้มือคลำตัวปลาและจับมันทันทีเช่นกัน อีกสักครู่เราจะได้เห็นผลงานของลุงว่าจะเก่งจริงอย่างที่ชาวบ้านแถบบางกระบือล่ำลือกันหรือไม่
ทางซ้ายนี่ ลุงนี่ชูปลาให้ดูหน่อย
นี่ครับ ตัวเล็ก
ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาสร้อย ทีนี้ยังเป็นปลาสร้อยอยู่นะ ปลาสร้อยนกเขาเรียกปลาสร้อยนกเขา เพราะว่า มันเป็นปรปักษ์กันอยู่ มันก็ว่าเรา
แม้จะดูท่าทางทะมัดทะแมงแต่ถึงอย่างไร คุณลุงเองก็รู้สึกระแวงใจไม่น้อย เมื่อต้องย้ายโลกมืดของตัวเองลงไปอยู่ในน้ำเพื่อจับปลา เพราะเคยมีประสบการณ์เฉียดเมื่อแกเคยถูกปลาลาหูไล่ทำร้ายมาแล้วและต้องต่อสู้กับมันแม้จะมองไม่เห็นแต่ก็สามารถเอาตัวรอดมาได้อย่างหวุดหวิด
แล้วก็อีกคนหนึ่งมันบ้วนน้ำลายฟิตฟิตฟิตอยู่ นี่ปลาเพี้ย
ปลาไปนะครับ
ปลาเพี้ย
รู้ได้ไงว่าเป็นปลาเพีย
เพราะหน้าไม่เหมือนกันครับ หน้ามันจะคล้าย
ตรงไหนชี้ดูนะครับ
นี่ครับหน้ามันจะคล้าย
อ๋อ
นี่ปลาหมอเฟ
ปลาอะไรครับ
หมอเฟ
หมอเปเลยดูไงครับหมอเป
เนี่ย โดงแล้วหน้ามันจะไม่เหมือนกันครีบมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
นี่ปลาหมูเหลือง ลูกปลาหมูเหลืองนะนี่
อ่า
ลูกปลาหมูเหลือง
อืมดูยังไงครับเนี่ย
ฮะ
ดูไง
เพราะตัวมันยาวเขามันจะสั้น นะเดี๋ยวถ้าดึกลงไปเดี๋ยวจะให้ดูตัวปลาหมูเขียวกับปลาหมูลาย
อืม
หัวมันจะโตครับ หัวเนี่ยมันจะโตตามันจะโต แต่ไม่ใช่ปลาตาโตนะ ไม่ใช่ปลาตาโตนี่ปลาสร้อยนี่ปลาสร้อย แล้วหางมันจะไม่เหมือนเขาหางมันจะยาวเหลื่อมมากัน เนี่ยมือมันแบบเนี้ยขนาดนี้
ไม่ว่าจะเป็นปลาชนิดใดก็ตาม ไม่สามารถพ้นฝีมือและรัศมีแหของลุงทวนไปได้ คืนคืนหนึ่งคุณลุงจะจับปลาได้ไม่ต่ำกว่า30กิโลกรัม ทำให้มีรายได้ประมาณขั้นต่ำ300 บาทต่อวัน แต่หากจับปลากดหรือปลาหมูที่มีราคาสูงได้รายได้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นถึง 1,000 บาทเลยทีเดียว และก็บ่อยครั้งครับที่แกจับพวกมันได้อย่างเช่นคืนนี้
ปลาอะไรครับเนี่ย
เขียว
หมูเขียวนะครับ
การรู้จักรูปร่างของปลาทั้งที่มองไม่เห็นการฟังเสียงของปลาได้อย่างชัดเจนจนสามารถแยกเสียงของพวกมันได้อาจฟังดูเกินความจริงสำหรับชายตาบอดคนหนึ่งแต่ภาพของการจับปลาได้ตัวแล้วตัวเล่าได้อย่างสบายและชำนาญนั้นเป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าลุงทวนเป็นเซียนหาปลาในโลกมืดที่คนตาดีอย่างเราต้องยอมรับเลยครับ
มีหลายตัวไหมครับเนี่ย
เรื่องจริงผ่านจอ